โอ้ยนอน
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะครับโค้งสุดท้ายนะครับพระธุดงค์สายเขมรนะครับ
มันบ่ไป ป่าน มันบ่มีดอกนี่ป่านมัน ดอกว่านั่นมันบ่ ดอกนี้มันมีเดียวเอง
สิครับ
เป็นไงน่ะ
ครับงวดที่แล้วก็26นะครับเนาะ
นั่นมันก็แตกขึ้นไหมที่ไฟไหม้กุฏิข่อย
ครับถูกจนได้ถวายกุฏิกันเลยนะครับเนาะสำหรับแนวทางพระธุดงค์สายเขมรนะครับ
เออเอาตัวนี้ก่อนนี่
ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับแนวทางวัดพระธุดงค์สายเขมรนะครับ ครับชุดโค้งสุดท้ายจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
ครับ
เจริญพร
ได้ยินว่าอาจารย์ไปปั่นธรรมเหรอครับอาจารย์ครับผม
มันเด่นเอาโค้งสุดท้าย
ครับ
ไก่กับปูมื้ออื่นค่ะ ปูฝันบ่ค่ะนี่
มันออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว ออกเลขเล่าไปแล้ววันหนึ่งอ่ะ
ตัวไหนครับอาจารย์
นี่เห็นบ่ ออกไปเลย42 24
โอ
โอ้
ใช่ครับใช่ใช่
้
เขาให้ไปตั้งแต่ที่แรกคุณบ่แม่นบ่
ครับผม
จ้า
ไปออกลาวไปแล้วนะครับ
ยังตัวใดปูบ่ทันออกบัดนี้
ออกเล่า เดี๋ยวไม่สดๆเลย
สิเอาใหม่เด้บ่ค่ะบัดนี้
ไม่สดๆเลย
อาจารย์จดเลยครับผม
นี่
อืม
กันสิ
มา
ครับ
นี่
อันนี้ล่าสุดเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
ล่าสุดเลยนี่
อืมเป็นฝันบ่จ้าหรือจั่งใด
โอ้
นี่
อืม
เห็นบ่เดี๋ยวสิลอกให้ใหม่เด้อ
ครับ
ฝ่าผ่า
หือ
ฝันเหรอครับอาจารย์ครับ
เว้ยออกมามือเช้านี่แม่นหุย เนี่ย ฝ่ามันถึงน่ะฝ่านี่มันฝ่า
ฟ้าผ่า
อันนี้ผ้านี่
มันแปลว่าอะไรครับอาจารย์
เนี่ย
คือที่มาที่ไปคือยังไงครับฟ้าผ่า
เนี่ย
เป็นนิมิตเหรอครับ
ฝันบ่จ้าหรือจั่งใด
ไปนั่งบำถ้ำเอาไปนั่ง เขาอยู่ในโบสถ์
ฟ้าผ่าเปรี้ยงเลยบ่จ้า
ฝ่า
โอ้
ผ่าลง
โอ้เลขฟ้าผ่าติซั้นนี่
เอ้าแต่จะว่า ฝนตกแห้งๆอันอยู่ในบ้านตกไปแห้งนี่อยู่นี่ตกไปครึ่งชั่วโมงพุ่นดิ
ค่ะ
เขามาหอมเดียวแล้วเขามาแต่เนี่ย
อืม
หน้าเขาเจ้าแถวไกลๆมื้อนี้เขาเจ้าพาไปพระหน้าเขาเจ้าว่าโอ้ พระพี่บ่าอยู่วัดฝนตกดีแท้ว่า โอ้ยว่าซั่น
อยู่เฉยๆฟ้าก็ผ่าเนี่ยเหรอครับอาจารย์
เลขฟ้าผ่านี่ฟ้าผ่า
เป็นมาเป็นไปยังไงครับเลขฟ้าผ่า อาจารย์
ฟ้าลงนี่แม่เลขฟ้าเพิ่นลงนี่แม่
ฝนตกฟ้าเปรี้ยง
ฟ้าเพิ่นลงนี่นะ
อาจารย์ทำพิธีอยู่ปรากฏว่าฟ้าผ่าอย่างนี้เหรอครับ
บ่เป็น เพิ่นลงเองน่ะนะ ความหมายน่ะ
อืม
นี่นะเพิ่นลงให้เห็นเพิ่นลงให้เบิ่ง
ครับ
แต่มันเลขสี่ตัว
แล้ว6860นี่คืออะไรครับอาจารย์
นั่นก็นี่แหละเลขสี่ตัวนี่ว่า
ไปตัดเล่นเอาเหรอครับ
860นี่นี่มันเนี่ยเดี๋ยวสิเบิ่งเอามานี่สิบ่ตัดลิ้นตัดให้
เลขฟ้าผ่า
สิตัดให้เด้อ
เพิ่งเคยได้ยินนะครับ
มันอีกตัวหนึ่งมันอีกตัวหนึ่งมันเป็น เนี่ย
อันนี้คือชุด 3 ตัวใช่ไหมครับ
แม่น มันเป็นสองตัวก็สองตัวก็จำได้บ่จำได้ไปบัดนี่เนี่ยจำได้บ่ดิ
ครับ
จำได้บ่นี่เนี่ย
ล่างคือ 92 ใช่ไหมครับอาจารย์
งานนี่ นี่
โอ้
นี่เลย นี่ละนี่ เนี่ย
นั่นเลขฟ้าผ่านะครับ
เนี่ย
เพิ่งเคยได้ยินนะเลขฟ้าผ่า
อันว่างหนึ่งนั่นก็ก่อนหน้านั้นผมให้ 78 เออ 78 บาดนี้มาว่างหนึ่งผมให้ 68 เป็นบ่
ครับ
68 มันบอก 78 เป็นบ่เออ
ครับ
78 บาดนี้บ้านเลขที่วัดตัวใดก็บ้านเลขที่วัด 266 แม่นบ่ มันออกอีหยังบาด
26
6 26
26 เออ สามตัว
โอ้ เลขที่วัดเลยนะ สามตัว
งวดว่างหนึ่งนั่นผมน็อกซื่อ
สามตัวเลยเด้ออาจารย์
เอ้า ก็ได้เลขที่วัดนั่นผมน็อกคือว่างวดว่างหนึ่งน่ะผมนอนอยู่นี่เนี่ย วันที่ 15 16 17 สามมื้อ ผมไปกวาดตาดเลย กวาดตาดใบไม้มันหล่น ใบโพธิ์มันหล่นคักจนหน้าไหม้เนาะ
ครับ
เสื้อมันแห้งกับปู่กับย่าอยู่นี่ บอกเลย
คัดลอกอีก
กำลังคัดลอกอยู่นะครับ
แม้กระทั่งนอนหลับ หมู่เจ้าเคยบ่นอนหลับ
กระดาษ
เอาน้ำ ตักน้ำใส่แก้วตั้งไว้ข้างเจ้าของนี่น้ำเต็มๆ
ครับ
นี่ ก็ไว้ถ้ากินไว้แต่นั้น อาจจะหิวมันบ่ล่ะนอนหลับ
ค่ะ
คนบ้าอิหยังละมือจับน้ำแก้วน้ำที่เต็มๆ น่ะสาดใส่หน้าเจ้าของนี่นอนหลับ เออ ตี 3 เกือบตี 4 จนเหลียวตาลอกแลกลอกแลกงงเลยเนาะมันหยังอีกเนาะบาดนี่
อืม
ตี 3ตี 4บ่รู้ตัวเลยบ่ค่ะ
ขอสิแกล้งขอสิแกล้งแม่น
ฝันหรือจั่งใดหรือว่า
เรื่องจริงเลยเหรอครับ
อ้าวเป็นจั่งซั้น
จับแก้วน้ำสาดหน้าสาดสาดน้ำเส้นหน้าจากของนี่
ค่ะ แก้วน้ำดื่มนี่
เอาให้นั่นแหล้ว
ฝันเหรอแล้วก็ละเมอบ่จ้าหรือจั่งใด
บ่ได้ฝันหยังบ่ได้ฝันดิ กุมารแล้วปลุก
กุมารปลุก กุมารทอง จับน้ำสาดใส่หน้าเลยบ่ปู่
มือผมนี่แหล้ว
อืม
ไอ้มือผมไปจับสารนะใช่ไหมก็บ่มาปู่กับย่าเพิ่นมาป้ลุก
โอ
ครับ
เป็นจั่งซั้น ว่าตื่นว่าสายแล้ว
มัน จังใดแหล้วมันบ่ฮู้ดอกสาดใส่ผมก็ สะดุ้งตื่นงวงเงีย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 อยู่เนาะ
อืม
เนี่ย เนี่ย
เลขฟ้าผ่า
เนี่ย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 
อันนี้อันนั่งสวดเอาอยู่ฟ้าผ่าเปรี้ยง
เนี่ยเนี่ย
ชุดนี้นะ
เนี่ยเนี่ย
แล้วผีผมยาวเดี๋ยวนี้ยังมาบอกอยู่ไหมครับปู่ครับ
นี่ก็จะว่าหุย
นี่บ่ของผีผมยาวป่ะเนี่ย
นี่แล้วฟ้าผ่าเปรี้ยงโอ้
นั่นแหละ
โต
ผีผู้หญิงอะนะ
ข้างล่างเนี่ยอันนี้เลขฟ้านี่เลขฟ้าลงนี่
ค่ะ
โอ
นี่เนี่ย
้ ส่วน92 นี่คือผีผมยาว
ก็ตี สามตีสามเกือบตีสี่ก็ยังว่าหุย
โอ้โตค่ะ
ครับ
มาสาดใส่
อืม
หน้าใส่หน้าให้ฮู้ว่า มีคนมามีแบบ
อืม
ผู้ใดมาเขาวัดบ่ได้ก็ไปยืนอยู่
มีคนมาแต่ว่าหั้นบ่แม่นคน
มันเป็นคน
รู้เห็นเลยบ่ค่ะหรือว่าในความรู้สึกเห็น
รู้เลยละคือ
รู้เลย
เพิ่นเข้าวัดบ่ได้
ค่ะ
แม่ยิ่งแต่ว่าคันหมู่ผมมันผู้ชายนั่นเข้าวัดได้
โอ้ งูนี่บ่
อันงวดนั้น ที่เฮาเอาในโบสถ์เราได้กิน เผาศพนั่นแม่นออกอีหยังก่อนงวดนั้น
แมนครับใช่ใช่ ออกนี่ครับ626นี่แหละครับอาจารย์
แม่นบ่
แมน
ค่ะ
เห็นบ่เลขหามเห็นบ่เลขหามมันเนาะเห็นบ่
นี่แหละครับ ใช่ ใช่บ้านเลขที่วัดก็คือ6266
266เห็นบ่
โอ้มันออกโต๊ดเลยนะครับ
ก็ซื้อเอาก็ซื้อ3กลับก็ถูก3ตัวตรงเลยเหรอ
ถูกถูกแล้วครับอ่า
เลขจังซี่ผมเคยผมบอกว่าผมเป็นเลขที่ผมที่มักที่สุดแล้วก็เป็นเลขที่ผมที่น่าจะถูกที่สุดกันดอก
อ
เลขจังซี่
ื
อืม
ม
เพราะผมมักถูกตัวเลขจังซี่
โอ
เลขจากการ
้นะครับ
แบบเนี้ยเลขจังซี่เนี่ยแบบเลขจังซี่
ปาฏิหาริย์น่ะ
อืม
เนี่ยจังซี่
ครับ
แต่มื้อนั้นน่ะโอ้ยตั้งแต่วันที่15จนวันที่17เนาะ
ครับ
หน้าจนไหม้หมดเนาะจนปวดมันขี้น้ำนั่น
อืม
ก็จะว่าให้78มันบ่
ครับ
งวดก่อนมันมาออกงวดนี้มันออก68 68ผมให้งวดวันหนึ่งนี้มันบ่ออกมาออก78 68เบิ่งเด้อ เลข4ตัวนี่มานี่เนี่ยเพิ่นให้เลขมาเราให้มา95ผมให้92แม่นบ่
แมนครับครับ
อันนู้นเขาย้อนเจ้าหงายหลังเลยแล้ว
บ่อันเอาปีที่แล้วบ่ได้บ่ปู่
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับผม พระธุดงค์สายเขมรนะครับผม ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ